อือปลาโตใหญ่ครับ มันมันมัน ครับครูครับ ใส่โลครับ ยอดครับใส่โลครับ
หายครับพี่น้อง
อืม เฮ้ยเลิกเลิก
พี่ก่อนนึงครับ ม่วนอีหลีขี้เกือบแตก สวัสดีครับพบกับผมในช่องม่วนอีหลีขี้เกือบแตกมื้อนี้ผมกับพาพี่พาน้องมาซุ่มยิงปลาชะโดอีกนะครับ นี่ก็มาสามคนนะครับกับลุงแล้วก็พานอองครับ นี่ครับพานออง หมายของผมมื้อนี้ก็เป็นหมายฮองซี่คือเก่าครับบาดผมเขาก็เอิ่นฮอง ที่มันแย่มาจากซี่นะครับน้ำมันขึ้น นี่มองพานอองนะครับ นี่ครับ ผมก็สิลงไปอีกจักหน่อยนะครับ นี่ก็มากับปืนคู่ใจคือเก่า ผมก็สินั่งข้างๆนี่นะครับนั่งเบิ่ง นี่ครับผมก็สินั่งเบิ่งตรงนี้เลยครับนี่ นี่ ผมก็สินั่งน้ำพุงนี่แหละ นั่งจอบไปน้ำพุงไปเลยครับ นี่ครับ หมายแม่น้ำซี่ครับ อู้น้ำแดงเลยตัวนี้พาน้อง นี่ครับ อู้น้ำขึ้นแห้ง น้ำแดงเลย นี่ครับ ไปครับเราลุ้นไปน้องกันครับสิหมานประมาณมานี่ ไปครับ เมื่อกี้ลุงนั่งอยู่ข้างบนนู่นนะครับ นั่งอยู่ข้างไต่ไหม ยิงพิษครับปลาชะโดมันเข้ามา มื้อนี้ผมก็ลืมเอาที่ สายของหัวมานะครับ ก็ มุมผมก็สิได้ตั้งเอาแบบนี้เลยเด้อครับพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆผมก็สิตั้งเอาแบบนี้เลย ลืมเอาที่ สายใส่หัวมาครับ โอ้เสียดายครับ พันอองยิงยิงแม่คองนะครับเมื่อกี้ ยิงบ่อยู่ครับ เขาว่าแม่มันใหญ่อยู่
เขาอยู่แต่มันบ่ถูก
ยิงเขาอยู่ครับแต่มันบ่ทะลุครับ มันลอยมาทางผมแล้วครับ มันมาทางนี้เลยครับ ผมก็สิดักตรงนี้ครับ ว่าแล้วมันต้องมีลูกคอกเข้ามาครับ แต่บ่รู้ว่ามันสิมาโผล่ตรงผมบ่เด้อครับ ปลาชะโดครับปลาชะโดขึ้นตรงนี้ผมบ่ได้ยิงครับพี่น้องเสียดายแฮง มาขึ้นน้ำพังเลยครับ มาแล้วครับมันมาแล้ว เสียดายแฮงครับพี่น้อง
เออ
เออ
ไปแล้วไปแล้วแมนอยู่นั่นอยู่อยู่ตัวนึงอยู่ตัวนึง
นี่ตัวหนึ่งเห็นขึ้นอยู่นี่
ฮะ
ตัวหนึ่งเห็นขึ้นอยู่นี่ตัวหนึ่ง
อะไรนั่นไปแล้วไปแม่แม่แม่มันอยู่อยู่ แม่มันงออยู่ลูกมันอยู่น่ะ
เออ ฟังได้
ฟังพูดฟังพูด แม่มันอยู่เรื่องแม่ งออยู่งออยู่ใต้ท้องลูกมันอยู่ โอ้ ไปช่วยกับขาด มันฟังหนัง นี่ก็ถือใช่ไหมหมู ถือมีผู้ด้วย
ขึ้นไปลาดวะ
ฝึง <laughs> ไม่ยิงจากจอน่ะ
ลูกคอก เพียวยิงบ่เขา
เขาทะลุ
เพียวยิงยิงขาด
แต่มันมันมันถึงมีนแห้ง
ลัดนั่นแหละกำลังที่ออกมา
ไปอุตส่าห์เลือกเอาตัวหน่อยได้น่ะมันอยู่สูงไงตัวหน่อยแต่มันยิงมีนกะลงลัดลางไงหก อยู่มีมีอันนี้บ่ มีไฟแช็กบ่
น้ำลุง
ฮะ
น้ำลุง เออ
กูถอกกูถอกแม่อยู่ทั้งสองเลยตัวนี้ ตกใจหมดว่าจะยังมาถึงเหลือม
กำลังสิออกมา
ฮะ ปลาโดนะ ตัวไงบ่ตัวเพน
อยู่กำลังในแดง
เออกำลังแดงๆก็ติ่งน้อย
แต่ตัวนี้แม่แม่ใหญ่ได
มาแล้วครับมาแล้วครับหนาปืนเลยครับ
แม่ใหญ่
มาแล้วครับ
ตัวนี้ประมาณสองโลแล้วซ้ำได้ประมาณ
ไปแล้วลุงไปแล้วลุง ลุง ไปแล้ว
เห็นแม่บ่บิ
บอ
แม่มันอยู่ลึก
มันบอกเขามาฟังขอยมันไปฟังผุน อันนี้ก็หลังจากที่พากันลัด ยิงปลาชะโดไปเลยนะครับมันออกไปก่อนแล้วผมก็เลยมานั่งหมองไม้ครับ นี่ครับ เราดูน้ำกันครับสิมานประมาณนี้ ชะโดครับชะโด ชะโด ชะโดครับกำลังออกมา เห็นบ่ครับ ปลายปืนผมเลยครับ ลูกคอกลูกคอก ไปแล้ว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 ครับ ลูกคอกลูกคอก กำลังออกมาอันนี้ อยู่บ่ครับอยู่อยู่ครับ อยู่อยู่ครับ นี่ อย่าไปแล้วครับโอ้ยไปแล้ว คนละคอกคนละคอกตัวนี้กำลังออกมา ผมเลือกยิงตัวใหญ่มันเลยนะครับผมใจเย็นแห้งรอให้ตัวใหญ่มันขืนก่อน ตัวน้อยมันขืนดีผมเลยบ่ค่อยยิง ผมรอยิงตัวใหญ่ครับอือไปแล้วครับ อืม อืมดึงครับดึง ลูกคอก นี่ยิงได้แล้วตัวนึง อีกตัวนึงบ่ฮู้ลูกมันไปได้แล้วดอกไม่กำลังออกมา บวาดนิ้วได้ยินเสียงหยังข้างในมันบุก นั่นครับโอ้ไปแล้วไปแล้ว
มัดไปนั่นแหละ ให้ลูกมันอยู่นั่น ลูกมันสิเลื่อนวนอยู่นั่นแม่ตัวลูกตัวผู้
เดี๋ยวผมก็สิผูกไว้ก่อนนะครับ นี่ครับผมผูกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ ยาสาดาหมากันเด้อครับมันเป็นปลาชะโดครับ ปลาชะโดแม่น้ำซี่ มันเป็นสัตว์สปีชีส์นะครับ ผมก็เอาไปก็เอาไปให้ครอบครัวครับเอาไปกินเอาไปหยัง ถึงผมบ่เอาคนอื่นก็เอาไปคือเก่าครับ มันก็ยิ่งได้แต่ช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ เพราะน้ำมันหลากปลาชะโดมันเขามาจับคู พาลูกมันเขามา ผมก็ ลัดหลายเทื่อแล้วนะครับกับพานอองกับลุง มือเสามันก็ออกไปแล้วสองสองขอกครับ อันนี้มันออกมาอีกขอกหนึ่ง ผมก็เลยขึ้นมาลัดว่าแต่มันออกไปหมดแล้ว มันก็มาหาผม ไปครับรอรุ่นอีกครับมันจะมีอีกบ่ ไปครับ อย่าดราม่ากันนะครับขอบคุณครับ นี่ผมก็ใช้พานอองนะครับลงเอาให้
ลงเอาลูกปืนบ่พออยู่ป่ะ
ลงเอาลูกปืนนะพ่อ นี่ครับ อืม เอาละนี่ดึงมาให้แล้ว นี่ดิ
อันเดียวกันเลยครับ
นี่ครับ นี่ครับ ใส่พันอองนะครับลงมาให้
ตัวเดียวมูพี่
มีหอยถือเจ้ายิงน้ำ
เออพูดแล้วกัน
บอกหาฟูงเดียวกัน
กูรู้มู แต่สวบนะมึง
นี่ครับ
งอบงอบ งอบงอบ งอบงอบ
ไอ้ฟันออง อืม
เอาพูดรู้กันเหรอวะ
ไปครับเจอกันอีกที่ข้างล่างครับ โอ้นี่นะครับ ไง ไงอยู่ครับ ผมรอจังหวะยิงใจเย็นเองครับนี่ครับพี่น้องเอ้ย เว้อเบลอเบลาเลยครับ อืม ยิงเขานี้เลยครับนี่ ทะลุนี้ครับ ทะลุ ทะลุข้อไต่ทองนั่นเลยครับ นี่ครับ เออ ไปครับตามต่ออีกครับสิมานประมาณสิได้เพิ่มอีกบ่ครับ ไปครับลุยครับ อันนี้ผมกระยายมาอีกหมองไม้แล้วนะครับ นี่ครับ น้ำคุ้นแห้งครับ บ่รู้ว่าสีเห็นโตบ่ครับ เบิ่งน้ำครับน้ำคุ้นแห้ง ไปครับรอลุ้นไปนำกันครับนั่งเบิ่งจะข้าวกันครับ ไปครับ แต่คลิปนี้ผมก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับ กับมื้อนี้ก็หมานอยู่ครับได้หางหนึ่งเป็นชะโดแม่โคกนะครับ ก็อย่าดราม่าเด้อครับผมขอลองครับ <laughs> ถึงผมบ่ยิงเขาเขาคนอื่นเขาก็ยิงไปคือเก่าครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับ ใส่ซีบวกอยู่ครับมื้อนี้ ก็คลิปหน้าพอกันไหมครับคลิปนี้ก็กลับบ้านก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ คลิปหน้าผมสิพาไปทางใดไปเลาะทางใดก็ติดตามกันไว้ด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับขอบคุณครับ